พี่จันนี่ พี่จันจอน จะกินหรือยังข้าวเนี่ย พี่จันกินข้าวหรือยังคะ เฮ้ย หล่อจังเลยดูมือสิไหนแม่ดูมือสิ ไหน ไหนมือพี่จอนไหน ถึงนี่งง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 ง โอ้โหงับ จะงับไหมเนี่ย หรือไม่งับ เว้ยเว้ยงับมือ โอ้ยพี่จอนเป็นอย่างนี้ ไม่ได้ พี่จอนไม่ได้นะลูก พี่จอนจะมางับมือแม่ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะไม่ซื้ออาหารให้กินเลยคอยดู คอยดู คอยดูนะจะไม่ซื้ออะไรให้กินเลย บอกตรงๆ บอกตรงๆว่าจะไม่ซื้ออะไรให้เธอกินเลย จะไม่ซื้ออะไรให้เธอกินเลยถ้าเธอทำแบบนี้กับฉัน คอยดูเดี๋ยวฉันจะไม่รักเธอด้วย ฮะ จะให้รักไหมหรือไม่ให้รัก
ไม่รู้เรื่อง
เขามองตามคุณครูอยู่ ใคร ใครมามาอยู่บ้านเขาใช่ไหม บ้านเขาเนี่ยเนี่ยไม่ใช่บ้านเธอนะ แล้วบ้านเธออยู่ไหน อืม บ้านเธออยู่ไหน บอกมาตรงๆ บอกมาตรงๆแล้วบ้านจอนจอนนี่อยู่ไหน จอนนี่น่ะชอบกัดเพื่อน ชอบกัดน้องวาสนาใช่ไหม ไม่กัดน้องนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจ นะ พี่จอนนี้ห้ามห้ามกัด ห้ามกัดน้องวาสนานะลูกนะ รักน้องนะคะ โอเคไหมโอ้ดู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  ไหน ไหนมาไม่ดูสิ พี่จันนี่ พี่จันจอน พี่จันจอนคนหล่อนะเนี่ยหล่อมากเลยน่ะไหนตาน่ะตาฝรั่งหรือเปล่าเราล่ะ ฮะ เฮ้ยพี่จอนนี่พี่จันจอนใครเป็นพี่จันจอนโอ้โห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  อุ้ยเดี๋ยวงับฉัน อุ้ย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 มือดูมือพี่จอนดิ ดูมือพี่จอนจิ ดูมือพี่จอนจิ พี่จอนใช่ไหมอ่ะพี่จอนใช่ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนน้องวันดีอยู่ไหนลูก น้องวันดีอยู่ไหน น้องวันดีมากินข้าวกับพี่เขาเร็ว <laughs> โอ้ยรักมากเลยนะเด็กคนนี้เนี่ยรักสุดหัวใจเลย โอ้โห นอนอย่างสุขสบายเลยนะเราเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ไหนแม่ดูซิ กินอิ่มแล้วก็นอนใช่ไหมคะ ใช่ไหม พี่จันจอนพี่จันจอนจอนจอนจันจอน จันจอนคนรอ พี่จอนแม่ขึ้นบ้านกันนะลูกนะ นะอย่ากัดเพื่อนนะคะ แม่ได้ยินว่าหนูไปกัดเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมคะ พี่จอนกัดเพื่อนไม่ได้นะลูก เออเออไม่ได้ กัดเพื่อนไม่ได้ นะ